คณะกัลยาณมิตรในจังหวัดอุดรธานีและจังหวัดใกล้เคียงได้พร้อมใจกันมาร่วมประกอบพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วครั้งที่ ยี่สิบสี่ ในวันพระแรม สิบสี่ ค่ำเดือน สี่ ที่ผ่านมา ณ ศาลาปฏิบัติธรรมธุดงคสถานอุดรธานี ภายในงานนะครับผู้แทนคณะเจ้าภาพครับได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นได้รับความเมตตาจากพระมหาสุพลสุพโล ปริญญาธรรมเก้าประโยคด็อกเตอร์ ประธานสงฆ์ธุดงคสถานอุดรธานี นำทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยและก็ปฏิบัติธรรมนะครับกลั่นใจให้ผ่องใส จากนั้นคณะสงฆ์ให้ความเมตตาสวดพระพุทธมนต์ คณะท่านเจ้าภาพกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม โดยมีกัลยาณมิตรจิรนันท์แพนดี และกัลยาณมิตรจันเพ็ญโคสมุทร เป็นเจ้าภาพนำกล่าวคำถวาย ส่วนกัลยาณมิตรธนิดานะครับ ยงบุญธนพัฒน์ เป็นเจ้าภาพนำกล่าวคำถวายมัตตกาภัตตาหาร เพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว พร้อมกันนี้คณะท่านเจ้าภาพได้ทอดผ้าบังสุกุล และถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ สำหรับงานบุญพิธีบุพเปตพลีที่สาธุชนทุกท่านมาร่วมกันประกอบบุญญกริยาในครั้งนี้นะครับ ได้เห็นความสำคัญของวันพระ ซึ่งผู้ที่ล่วงลับไปแล้วจะรอคอยส่วนบุญส่วนกุศลจากหมู่ญาติที่ยังมีชีวิตอยู่ การทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ ผลบุญนี้นะครับก็จะทำให้ท่านเหล่านั้นที่มีทุกข์ก็จะได้พ้นจากทุกข์ ที่มีสุขแล้วก็จะได้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ส่งผลทำให้ผู้ที่ได้ทำบุญนะครับ ก็มีจิตใจที่เบิกบานผ่องใส และเป็นการแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทิตา อันเป็นเครื่องหมายของคนดีเท่านั้นเองครับ